สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณมากสำหรับติดตามพี่วีนะคะ ทริปดานังฮอยอันนะคะ ทริปนี้ใช้เงินหมดไปทั้งสิ้นประมาณ 10,000 บาทนะคะโรงแรม 3 คืนกับตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ ซึ่งถือว่าถูกมากในบรรดาทริปในชีวิตนี้ที่ไปเลยนะคะ ทริปดานังนะคะ โรงแรมก็พักแบบดีมาก พร้อมอาหารเช้า4 ดาวเลย วันนี้ก่อนกลับเราก็พยายามไปละลายเงินดองนะคะ มีไปซื้อกีวีหนึ่งลูก แอปเปิลเขียวหนึ่งลูก แล้วก็องุ่นอีกหนึ่งช่อนะคะ รวมแล้วเป็นเงิน 190 บาทนะคะ หลังจากนั้นก็พยายามเสียตังค์อ่ะ ก็คือมันเงินยังเหลือใช่ไหม ก็ไปหาเครื่องดื่ม กาแฟเอยเบียร์เอยซึ่งที่นี่เบียร์อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแถมไปเหยียบเท้าอีกเนี่ยไปเหยียบเท้า
เนี่ยไปเหยียบเท้าเขาเนี่ย
ดีใจดูท่าทางเราดีใจมากกับกรุงเทพวันนี้ดอนเมือง
เสื้ออันนี้อย่าใส่เลย
ลงแล้วก็เดิน
มันไม่สวย
รอรับกระเป๋า เนี่ยโอ้ยกระเป๋ามาแล้ว โอเค ทริปนี้ก็กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ ทริปหน้าไปไหนดี